สวัสดีครับพบกับผมเซวันครับพี่ๆวันนี้มาเย็นหน่อยนะครับมันแนะนำรถ 1 คันนะครับกระบะตอนเดียวรีโวนะครับ 2.4 คันนี้ปี 2020 นะครับในรุ่น NT เกียร์ธรรมดานะครับรถเป็นรถเกรด A ครับพี่ๆเลขไมล์127,000 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนะครับเบื้องต้นแจ้งราคาเลยนะคันนี้ 359,000 นะครับซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับรายละเอียดในรถคันนี้ไปดูกันเลย มาชมกันเลยครับพี่ๆกระบะตอนเดียวรีโวนะครับ 2.4 NT Z Edition ปี 2020 นะครับหลังคาอลูมิเนียมตู้ทึบนั่นเองนะครับตรวจสอบมาให้แล้วนะครับโครงสร้างคันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับพี่ๆมีร่องรอยตามการใช้งานแค่นั้นเองนะครับนี่ดูคานหน้าเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะแค่ล้างเฉยๆนะครับพี่ๆแค่ล้างเฉยๆเดี๋ยวปรับสภาพให้สวยๆเลยนะครับนี่ แผ่นเพจปกตินะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาปกตินะครับไม่เคยขยับ ตรวจสอบมาให้แล้วนะพี่ๆนะ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานใครสนใจ ด่วนได้เลยพี่ๆโอ้โหคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับแต่ดูภายในก็สะอาดนะครับเดี๋ยวปรับให้สวยเลยนะครับนี่ดูเครื่องยนต์ ไม่มีอะไรแปลกปลอมนะครับไม่มีอะไรแปลกปลอม สนใจมาดูได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่เพชรเกษม 77 เขตหนองแขมกรุงเทพนะครับที่บริษัทนั่นเองนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะทั้ง4ล้อนะครับได้ยางนะครับไฟโตรนนะคันนี้ปี 2023 นะครับยาง มองเห็นไหมครับพี่ๆมันมืดแล้วนะ ภายในนะครับภายในมือเปิดเป็นมือเปิดธรรมดานะครับ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับหุ้มหนังสีดำนะครับมีเลขไมล์ 100,000นะครับ100,000 126,000ครับพี่ๆ หน้าจอทับสกรีนนะครับแอร์ปรับมือหมุนนะครับเกียร์6 สปีด นะครับนี่เบาะข้างในสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับพี่ๆมาดูได้เลยนะครับ นี่ดูช่วงล่างนะครับช่วงล่างสวยๆดอกยางแน่นๆนะครับ ดูแม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะพี่นะรถไม่ได้บรรทุกหรือว่าใช้งานหนัก นะครับ สนใจนะครับมาดูตัวจริงได้เลยนะครับนี่ดูแม็ก มืดตึ๊บตื้อเลยนะครับ ราคาจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะพี่ๆนะพี่ๆท่านไหนที่เป็น เจ้าของกิจการนะครับที่จะเพิ่มรถโดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็มาได้เลยนะครับนี่คันนี้จัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับคันไหนสนใจนะครับโทรหาน้องได้เลยนะครับสำหรับกระบะ Toyota Revo Standard 2.4 NT Z Edition ปี 2020 นะครับคันนี้ราคา 359,000 ซื้อสดราคาตามที่แจ้งเลยนะครับ มีค่าโอนกรรมสิทธิ์ 5,000 บาทนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้เต็มนะครับ ก็มีค่าจัดค่าโอนนะครับ 10,000 บาท แล้วก็ค่าประกันนะครับ ใครสนใจโทรหาผมได้เลยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝ่ายคันหนึ่งนะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาในพี่นะรถตู้เย็นนะครับในแบรนด์อีซูซุเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู บ๊ายบาย